โรงเรียนกีฬาเทศบาลจังหวัดนครปฐมนะครับเป็นการพบกันระหว่างทีมนครปฐมยูไนเต็ดครับวันนี้เปิดบ้านพบกับอุดรธานียูไนเต็ดนะครับวันผมครับรังโก้ ออกมาเคนโซ เคนโซนัมบุกระชากจี้แล้วครับเอาเลยครับไปถึงสุดเส้นหลังแล้วยิงยัดเลยจังหวะนี้โอ้โหได้จุดโทษแล้วครับ เนโต้ย่องมาแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเจ้าบ้านนครปฐมขึ้นนำ เคนโซนัมบุกระชากแล้วยิงเลยครับลูกนี้แล้วปัดปัดได้แล้วปัดเข้าโกตัวเองไปครับโก เกียรติศักดิ์ชาวดอนครับ
เนี่ยครับจ่ายมายังได้ครับริม ไม่ โอ้ผู้ตัดสิน
อ้าว
ชี้เป็นจุดโทษครับโอ้โห
เอครับวิ่งซอยเท้ามาแล้วซัดลูกนี้เรียบร้อยครับตีไข่แตกเลยครับอุดรธานีหนึ่งประตูต่อสอง สุขอาภรณ์หยอดมาจังหวะนี้เอาได้มงแล้วลูกนี้เอาเรียบร้อยตีเสมอครับอุดรธานีสองประตูต่อสองจากทาเลสดิมาผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับนครปฐมยูไนเต็ดกับอุดรธานี เอฟซี ก็เสมอกันไปสองประตูต่อสองครับ